ขอนำเสนอบ้านอยู่ใกล้เมืองนะคะ ราคาถูกค่ะ ต้องหลังนี้เลยนะคะ อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ เป็นบ้านชั้นเดียวยกพื้นนะคะ อยู่ใกล้ตัวเมืองค่ะทุกท่าน พื้นที่เยอะด้วยนะคะ ราคาถูกด้วยค่ะ เนื้อที่ขนาด สองร้อยหกสิบห้า ตารางวานะคะ พร้อมบ้านโครงสร้างดีหนึ่งหลังค่ะ สามห้องนอน สองห้องน้ำ สองที่จอดรถนะคะ อยู่ติดถนนสองฝั่งค่ะ เนื้อที่เยอะมาก สามารถที่จะ ลงสวนปลูกพืชผักสวนครัวหรือต่อเติมเพิ่มเป็นโรงจอดรถเพิ่มเติมได้สบายเลยทีเดียวนะคะ ราคาแปลงนี้ค่ะ หนึ่งล้านหกแสนเก้าหมื่น บาทค่ะทุกท่าน ตัวบ้านสวยพร้อมเข้าอยู่ได้เลยนะคะ ภายในนี่จัดสรรไว้อย่างดีค่ะ เจ้าของทำไว้อย่างดีเลยทีเดียว สนใจนะคะ ไม่ว่าท่านจะต้องการซื้อในเงื่อนไขของเงินสด หรือว่าต้องการกู้ซื้อนะคะ ท่านก็สามารถทักเข้าไปคุยกันได้นะคะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้าและสอบถามเพิ่มเติม ติดต่อผู้ขายตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลย JK โน เพียงนำเสนอให้ชมกับเบื้องต้นเท่านั้น ไม่ใช่ผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ